ห้า เช็คลิสต์เลือกซื้อที่ดินไม่ให้พลาดที่มือโปรยังต้องใช้ครับสำหรับใครก็ตามที่ตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกซื้อที่ดินไม่ว่าจะซื้อเพื่อปลูกสร้างบ้านของตัวเอง หรือซื้อเพื่อพัฒนาที่ดินนะครับ ถ้ากังวลว่าจะตัดสินใจเลือกซื้อที่ดินผิด ลองใช้ ห้า เช็คลิสต์นี้ดูนะครับ มือโปรทุกคนยังต้องใช้กันเลยนะครับ เช็คลิสต์ที่หนึ่งนะครับทำเลรอบข้างตอบโจทย์ของเราไหมนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะโจทย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ คนที่จะซื้อเพื่อพัฒนาปลูกสร้างที่อยู่อาศัย มีวิธีการมองทำเลที่แตกต่างจากคนที่ ซื้อเพื่อแบ่งแปลง ดังนั้นเนี่ยทำเลรอบข้างต้องตอบโจทย์ของคุณก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ แปลว่าทำเลนั้นถึงว่ามันจะสวยจริง ๆ แต่ก็ไม่ใช่ที่คุณต้องการนะครับ เช็คลิสต์ที่สองครับ ทางเข้าที่มายังแปลงที่ดินของคุณนั้น สะดวกสบายตอบการใช้สอยหรือไม่นะครับสำหรับการเลือกซื้อที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัย หรือเพื่อพัฒนาเป็นสิ่งปลูกสร้างแล้ว ทางเข้านั้นสำคัญมากๆนะครับ ถ้ามันคับแคบและเข้าไม่สะดวก ตรงนี้เป็นปัจจัยลบต่อที่ดินแปลงนั้นทันทีเลยนะครับ เช็คลิสต์ที่สามครับ ระดับที่ดินนะครับเสมอกับทางถนนหนทางที่อยู่หน้าที่ดินหรือไม่นะครับ เพราะตรงนี้มันจะมีผลต่อต้นทุนของคุณทันที ถ้ามันต่ำกว่า ถนนเยอะๆ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องเสียต้นทุนในการถมดินเพื่อปรับระดับ ตรงนี้จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ทันได้คิดตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับ เช็คลิสต์ที่สี่ สาธารณูปโภคครับ ไฟฟ้าและประปามายังแปลงที่ดินของคุณไหมนะครับ บางคนเนี่ยไปดูที่ดินเห็นทุกอย่างสวยงามหมดเลยนะครับ ลืมแหงนมองดูบนฟ้า เฮ้ยมีสายไฟฟ้ามาพาดแถวๆนี้บ้างหรือเปล่า หรือลืมก้มดูที่ บนพื้นดินของคุณว่ามีท่อประปาหรือมีระบบน้ำเป็นยังไงนะครับ เรื่องเหล่านี้มันมีผลต่อต้นทุนของคุณทันที เพราะคุณต้องไปขยายเขต หรือบางทีคุณต้องเจาะน้ำบาดาล ซึ่งกลายเป็นว่าที่อยู่อาศัยแถวนั้นมันไม่สะดวกสบายนั่นเองนะครับ และเช็คลิสต์ที่ห้านะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ตรวจสอบกรรมสิทธิ์ของที่ดินแปลงนั้นให้ดีนะครับ มันมีปัญหาติดอะไรอยู่บ้างไหมโดยเฉพาะในเรื่องของทางที่ติดอยู่กับที่ดินนั้นๆนะครับ ว่าที่ดินแปลงนั้นเป็นที่ดินตาบอดหรือไม่นะครับ เรื่องกรรมสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยใส่ใจให้ดี เพราะมันหมายความถึงการที่คุณจะนำไปขายหรือไปต่อยอดนั้น จะมีอุปสรรคนั่นเองนะครับ ห้า เช็คลิสต์นะครับที่คุณทำตรวจสอบได้ครบทุกข้อแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะตัดสินใจไม่พลาดเกี่ยวกับที่ดินของคุณนั้น แทบจะน้อยลงมากๆเลยนะครับ บ๊ายบายครับ